อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนเพลงแฟนคลับของสาวแจ็คกี้ และกับแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยที่น่ารักทุกคนนะคะ มื้อนี้แจ้งแล้วเต้ยแล้วลำเรื่องนี้สาวแจ็คกี้สำบายแน่จักหน่อย ออกสองฉากลำเรื่องห้อยพิศวาสอำนาจกรรมคุณ ถึงบทไล่ก็ต้องไล่แจ้งแล้วพี่น้องมื้อนี้เดินทางไปต่อที่หนองกี่บุรีรัมย์นะคะ 286 กิโลหรือ68 กิโล เกือบ 300 โลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เดินทางไกลอีกนะคะ สู่อีกมื้อนึง แล้วก็มื้อต่อไปก็ว่างว่างหนึ่งวัน เอาไปนี่ก่อนมื้อนี้ลาแล้วแล้วพวกคนนางเอกอุ้ยอาแล้วนี่มีเรื่องเล่าสิเว้าสู่พี่น้องฟัง สาวแจ๊กกี้ได้ทิป60 บาทพี่น้อง เบิดคืนสอดแจ้ง พี่น้องเอ้ยได้ทิป60 บาท เบิดคืนสอดแจ้งจะมันบ่หมันคักซะฟาดหมดธนเดชเขียวยุยยุยมา
บอกว่าเปลี่ยนสูตรได้ฝนตก
เอ้ยเออมื้อนี้ฝนตกพี่น้อง ก็สิบ่ค่อยหมานทิปคือฝนตก โอ้ยส้มมาก กินมัน <laughs> อุ้ยพระเอกบาสกลับแล้วล่ะครับผม
กลับแล้วนะครับทุกคน
น้องบาสกลับแล้วนะ
เดือนมีนาพ้อกันครับ
ปาดก็สิยนทะลวก
โดน4 เดือน
โอ้ยกูสิขายของให้ไผบ่นี่4 เดือนพุ่นว่ะ
<laughs>
แม่มึงนี่
4 เดือนนะครับทุกคนเจอกันใหม่นะครับ
โอ้ยครับผม4 เดือนน้องบาสก็จะมาใหม่นะครับหอยหมานบ่เมื่อยเด้งดึงบ่
ไม่เด้งดึง
คือส่งลาแท้ไปแล้วนะคะทุกคน ได้20กูได้60กูได้หลายกว่ามึง40 บาทมันฝนตกเนาะสัว
ฝนตกไม่ยังรอดดิตั้งร้านแล้วล่าสุด
น็อตหลุดน็อตหลุดแล้ว โตกู อันหนึ่งเฮีย อันนี้ซื้อไม่ได้อันที่สอง อันหนึงลืมไปพัทยาพูดไหม
แม่ค้าจะได้บอกเก็บเอาของโอ้
โอ้ยแม่ค่ะเก็บดีก็ยังซุ่มไปลงร้องเพลงพี่
เออเออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอเคครับพี่น้องเดินทางแล้วนะคะ เดินทางไกล
มันดูไปเสียไปเนี่ย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
บ่เอาอันนั้นมันใส่ บ่แม่นมันอัน